ใสกะสิมาเผาหนังเค็มพี่น้อง หนังควายพี่น้อง กินหนังเค็มแล้วก็แกงจืดสาหร่าย แต่แม่ใสสิเผาหนังก่อน คาราบาวลุยไฟ ตัวนี้ก็ได้แล้วพี่น้อง ต้องใส่สากกระเบือ มันจังนุ่มพี่น้อง มื้อนี้เอาหนังเข้าท้องเด้อมื้อนี้เด้อ <laughs> ไผอยากเอาหนังเข้าท้องมาเด้อ มากินนำแม่ใสเด้อมื้อนี้เด้อ กินหยังก็บ่เอิ้นว่า คำโบราณว่ากินหอยกับหยัง กินหนังเข้าหมด เพราะว่ามันนานหมดเด้ กินเทื่อละน้อย เทื่อละน้อย แล้วก็เข้าเบิดก่อน หนังยังบ่เบิด นี่เผา อากาศพี่น้อง หนังควายพี่น้อง บ่แม่นหนังงัวละ อันหนังควายแซ่บกว่าหนังงัว เพราะว่ามันหนาเด้ แล้วละขาวขาวตุ้ยตุ้ย แผ่นหมดนี่ แต่ว่าเฮาสิย่างกินก็ได้ ย่างกินก็ได้ เฮาสิมาแกงก็ได้พี่น้อง ให้น้ำซุปก็มีเกลือ มีเกลือ แป้งนัว กะปิ หมากเผ็ดใส่แหน่พี่น้อง แล้วก็หัวผักบั่ว หัวสิไค ต้มใส่กันพี่น้อง นี่ใส่แป้งนัว ผักปังกับผักกาดซอมพี่น้องเอ้ย สาหร่ายหรือว่าไข่เด้อพี่น้อง มากินนำกันเด้อบัดนี้เด้อ เด้พี่น้อง แล้วแล้วได้นี่ได้ ของค้างไข่ กินนี่หาแกง บัดนี้ค้าง หรือว่าย่างพี่น้อง ได้แล้วได้แนวนี้นะพี่น้อง บ่ได้ยากเลย หมูใส่สาหร่าย หรือว่าอยู่ลาวเฮาเอิ้นว่าไข่แผ่น มันหนังเค็ม แล้วก็อันย่างอันไข่แผ่น
สบายดีพี่น้อง สบายดีหมดทุกคนเด้อ มื้อนี้มากินข้าวร่วมกับน้องตู่แม่ใสอีกเด้อพี่น้องเด้อ กับมีอาหารพิเศษ
หนังเค็ม
แกงจืดใส่สาหร่าย สาหร่ายอันน้ำจืด สาหร่ายบ้านเฮาพี่น้องเนาะ หรือเอิ้นว่าไข่เนาะ หนังเค็ม กินหอยเขายัง กินหนังเขาหมด
นี่ใส่บ่วงมันเตะ
แสดงว่าย่ำนั่นแหละ
ต้องใช้เวลาโดนเติบนะพี่น้องนะ ข้าวหมดเทื่อหนึ่งแล้วหนังยังบ่เบิด เอาข้าวใส่อีก
บ่ เอาน้ำดื่ม
อยากได้ส่ำใด ย่ำเอาเลย กัดครบบ่ เอา เอา
แซ่บบ่
เอา
มาเลย พี่นี่ก็กินไข่
ข้าวนี่ก็มันข้าวใหม่พี่น้อง กินอ่อนๆ นุ่มๆ
แซ่บไหม แซ่บนำข้าวบ่ กินหมด อาเจ๊สิจะเมือเชียงขวางแล้ว อาเจ๊ 3 ปีแล้วไปเที่ยวบ่ ปีไหนไปหมอเต็ก หมอติ๊กบ่ ไปเสียบ่ ไปหมออะไรบ่ ไปเนาะ ปีไหนที่มีเมือนำบ่
บ่ เลี้ยงโตก็พอ ไปพร้อมกับพ่อเฒ่าไปเด้อนะ
เสียบ่นางโต
แค่นั้นแหละสุดท้ายนะ
เสียเอาเต็มเลยบ่นางโต เขาไปเอาเกิ่งบ่
เกิ่งเพียง
เต็ม 3 ปี
เขาเอาคน
เขาว่าทั้งหล่อทั้งหยังบ่
เขาว่าคน
ฮะ
พิเศษ
คนคือกัน บางทีเอาเมื่อกันมองพอ
ออกจักโมง
แต่เช้าเลยอะ
ว่าไปเออ ว่าไปเอาว่าไป
เอาเพิ่มจะเมือเชียงขวางไปหน่อย มายามโต
ขี่รถไป
ขี่รถโดยสาร
ขี่เมือไป
คือรถทัวร์ พี่น้องเราอะ ไปฮอดปากซันแล้ว เราลง
แล้วก็ไป
ต่อรถอีก
ต่อรถอีกเทื่อหนึ่ง ขี่รถพี่น้องไป
ขี่รถสองต่อ
สามหมดแล้วเนาะ
บ่ บ่ไป บ่เคยลงบ่เคย
ส่งมาใส่
ส่งอยู่คิว
ส่งอยู่คิว ขึ้นรถโดยสารเวียงจันทน์ขึ้นเมือ ฮอดปากซันเปลี่ยนรถไปต่ออีก ส่งฮอดบ้านนี่ค่ำตับ ค่ำปั๊บ
ฮอดบ่ปากซัน 2 โมงฮอด เช้า ມັນບໍ່ເຄີຍ
ທາງມັນຍາກນະ ທາງລູກລັງ ທາງຂາດຫຼາຍ ເຂົາເຈົ້າມາກໍຈົນ 10 ຊົ່ວໂມງ ຈຶ່ງຮອດ ມາແຕ່ວຽງ. ວັນທີ 15 ເດີພີ່ນ້ອງ ນ້ອງຕູ້ຈະໄດ້ອອກເດີນທາງ ເມືອຢາມບ້ານພໍ່ປູ່ ບ້ານພໍ່ວົງ.
ເກັ່ງຫຼາຍໄປ.
ຈັກປີແລ້ວໂຕເຮົາບໍ່ໄດ້ເມືອນະ?
8 ປີ.
8 ປີແລ້ວ 8 ປີແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍ່ວົງ. ມາຊິເມືອຫວ່າງໜຶ່ງນີ້ ປີແລ້ວນີ້ ເຈີໂຄວິດ 2 ປີຊ້ອນ ບໍ່ໄດ້ເມືອ ມາປີທີ 3 ນີ້.
3 ປີ.
3 ປີແລ້ວ ແຕ່ວ່າ 2019 ເນາະ.
ໂຄວິດ 3 ປີ.
ຊ່ວງນັ້ນມັນປິດບ້ານປິດເມືອງແທ້ໆເດ້ ບໍ່ມີຜູ້ໃດຊິຜ່ານ.
ມັນຈະວ່ານຳ
ໃຈກໍວ່າຊິເມືອນຳພີ່ນ້ອງ.
ມາເບິ່ງນຳກັນເດີ ໝູກໍຂຶ້ນລົດ ໝູກໍຂຶ້ນລົດ ຂາຍ
ໝູຊິຂຶ້ນລົດພີ່ນ້ອງ.
ຂາຍລົດນະ ເປັນກັນ 250 ບາດ.
ຜູ້ໜຶ່ງ ຜູ້ໜຶ່ງ 250 ບາດ.
ໃຊ່ບໍ່?
ເອົາໄປ
ໃນຂອງສັງ 300,000 ນີ້.
ບໍ່ຄ່າເຕັມບໍ່ວະ?
ແສນປາຍ.
ແສນປາຍບໍ່?
ມາຮອດວຽງແທ້ກະ
ຍັງແບບ
ບໍ່ຮູ້ ຈົນບໍ່ຮູ້ລາຄາໄດ້ເລີຍ ບໍ່ໄປ ນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລົງປາກຊັນ 120,000 ຮອດວຽງ 180,000 ແນວນັ້ນບໍ່? ນ້ອງຕູ້ຜູ້ບໍ່ໄປໃສຮູ້ຈັກກ່ອນ.
ອັນຄິດເບິ່ງ
ນ້ອງຕູ້ເຊັກ ເຊັກເບິ່ງເສັ້ນທາງ.
ຫຍ້ຳໜັງພີ່ນ້ອງ.
ແລ້ວກໍໄລ່
ແລ້ວກໍຄິດໄລ່ໃສ່ງົບ ໃສ່ງົບນີ້ຕິເນາະ ງົບສີ່ຫົດໆເດ້ ງົບໃນການເຄື່ອນທີ່ຊຸດນີ້ ງົບສີ່ຫົດໆ.
ເອີ ບໍ່ຈຳເປັນກະບໍ່ຊື້ແລ້ວ.
ໄປນຳກັນ.
ໄປນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ໄປຫຼິ້ນໄປທ່ຽວ ພໍ່ວົງຊິພາໄປ.
ນ້ຳໃຫ້ຍ່າກິນໄດ້ແຕ່ກະຕຸກ
ພໍ່ວົງຊິພາໄປ. ໄປ ไปเล่นน้ำอุ่นแน่ น้ำอุ่นอยู่เมืองคำนะ ถ้ำปิวบ่จังซี่ แล้วก็ไปอันนั้น ทุ่งไหหิน เอ้า ครับพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้กะสมมาพอควรแล้วเด้อพี่น้อง พ่อวงแม่ใสขอลาไปก่อน พบกันในคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง ขอบใจนำทุกคนที่ให้เกียรติติดตามและให้กำลังใจน้องตู่ แม่ใส พ่อวงมาโดยตลอดเด้อพี่น้องเด้อ เอา บ๊ายบาย พบกันในคลิปต่อไป